เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทย เครดิตเยอะ รีวิวเยอะ ซื้อขายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม ห้าหมื่น คน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะก่อนที่จะไปเริ่มชมคลิปกันนะครับยังไงฝากช่อง God USOPP เอ็กซ์ ทู ไว้ด้วยนะครับผมนะจะเป็นช่องเกี่ยวกับลงเล่นเกมนะครับผมยังไงก็ฝากทั้งสองช่องเลยเนาะทั้งช่อง God USOPP ตรงนี้แล้วก็ God USOPP เอ็กซ์ ทู นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมนะก่อนที่จะไปพูดถึงกิจกรรมหลักวันนี้นะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมนะก็มีสกินคู่รักใหม่มานั่นเองนะครับผมนะที่จริงก็มาตั้งนานแหละทุกคนเออก็จะเป็นสกินของยีน่าตรงนี้นะครับผมก็ได้ลองสุ่มไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ลองสุ่มแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมนะที่เข้ามาเนาะก็คือเป็นกิจกรรมของนี่นะครับผมนะเป็นร้านค้าพเนจรนั่นเองนะครับผมนะเป็นของมุลาดนั่นเองนะครับผมนะสำหรับสกินนี้เนาะก็เป็นสกิน Hospital Resident มุลาดนั่นเองนะครับผมนะก็คือมาในร้านค้าพเนจรนี่แหละทุกคนเออและในนี้นะครับผมนะมีเปลี่ยนสีชุดด้วยนะครับถึงสามสีด้วยกันนะครับผมนะก็คือแบบโคตรเฟี้ยวทุกคนเริ่มต้นแค่สิบเก้าคูปองเท่านั้นเองนะครับส่วนระยะเวลาเนาะก็ตั้งแต่วันที่สิบสี่เลยนะครับผมนะถึงวันที่ยี่สิบเนาะใครที่ยังไม่ได้สกินหรือว่ายังไม่ได้มาทดลองเล่นหรือใครอยากได้จับจองต้องรีบมาแล้วนะครับผมนะก่อนที่จะหมดกิจกรรมไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็ตามหัวข้อชื่อคลิปเลยนะครับผมนะเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับผมนะการแจกสกินของอลิสนั่นเองนะครับผมนะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่เนาะว่าเมื่อวานนี้นะครับตอนแบบมืดๆทุกคนเออ จี เอ็ม นะครับผมนะได้โพสต์เขาเรียกไงเป็นโพสต์เปิดตัวนะครับสกินใหม่ของอลิสนั่นเองนะครับผมนะโดยแคปชั่นเขียนไว้ว่าได้เวลาออกผจญภัยกับสาวน้อยสุดน่ารักก็คือสกินนะครับผมนะ Little Maiden Alice นั่นเองนะครับผมนะสกินนี้เนาะก็คือแบบอารมณ์เหมือนแบบเป็นสกินของเออตรุษจีนเลยนะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตได้จากชุดนะครับผมนะสำหรับสกินนี้เนาะก็คือแบบแต่ว่าในกิจกรรมตอนนี้นะครับผมนะที่ จี เอ็ม เนาะอันนี้คือผมจะมาวิเคราะห์เนาะแล้วก็พูดถึงนะครับว่าเซิร์ฟอื่นนะครับเขาก็แจกกันนั่นเองนะครับและช่วงนี้นะครับผมนะก็เอาจริงก็ห่างกับตรุษจีนไม่กี่วันเองนะครับผมแต่ว่าที่ผมกำลังจะมาวิเคราะห์วันนี้คือมีโอกาสเป็นไปได้อยู่สองอย่างนะครับก็คือหนึ่งนะครับผมแจกฟรีเนาะสองนะครับขายในราคาที่ไม่ได้แพงมากนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟอื่นอ่ะเขาแจกฟรีแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับผมนะก็คือสกินนี้นะครับผมนะมีเพื่อนรู้กันอยู่เนาะก็คือตอนเนี้ยไอกิจกรรมตัวนี้ของตรุษจีนนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมสรุปกิจกรรมตรุษจีนนะครับมันไม่มีนะครับผมนะสำหรับเออเขาเรียกไงเป็นแบบว่าเป็นสกินโมเดลนะครับของอลิสนั่นเองนะครับผมนะก็คือไม่อยู่ ในระยะกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเออมันมีการอัปเดตตรงนี้เข้ามานะครับไม่แน่ว่าอาจจะเป็นกิจกรรมแยกก็ได้นะครับเพราะว่าในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเออมันไม่มี skin ประจำตรุษจีนเลยนะครับผมนะเพราะปกตินะครับผมนะตรุษจีนนะครับผมนะเขาจะแจกนะครับเดี๋ยวเราจะย้อนดูกลับไปปีที่แล้วนะครับก็คือเป็นเปิดซองอั่งเปาอะไรต่างๆเนี่ยคือเป็นกิจกรรมของตรุษจีนปีที่แล้วนะครับผมนะก็จะเป็นอลิสของโรสปาร์ตี้มาเปิดแบบว่าเปิดให้รับฟรีนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรุษจีนเออปีที่แล้วนะครับผมนะสำหรับปีนี้เนาะผมก็เลยคิดว่า skin ประจำตรุษจีนอีกนะครับผมนะอาจจะเป็น skin ของอลิสตัวนี้อีกก็ได้นะครับผมเพราะว่าทางเซิร์ฟจีนนั่นเองนะครับผมนะเขามีการปล่อยรูปนี้มานี้ทุกคนก็เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟเขานั่นแหละทุกคนนี่เห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตจากอันที่ห้านะครับผมนะจะเป็น skin ของน้องอลิสนั่นเองนะครับผมในนี้จะมีเหมือนกันหมดเลยนะครับผมนะมีฮีโร่ใหม่เข้ามาในช่วงตรุษจีนด้วยนะครับแล้วก็มี skin ของอาริแล้วก็ skin ของลาวิลมาด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมมันมี skin ของอลิสมาด้วยนะครับผมนะสำหรับตรุษจีนของเซิร์ฟ จีนนั่นเองนะครับผมนะทำให้ผมแบบคิดว่าเออยังไง จี เอ็ม นะครับอาจจะแจกฟรีนะครับผมเพราะว่ามีการปล่อยแบบนี้มาแล้ว แต่ว่ากิจกรรมนะครับผมนะก็ยังไม่มีเนาะแล้วก็เขียนไว้ด้วยนะครับว่าได้เวลาออกผจญภัยนะครับผมนะอันนี้คือแบบมันก็พูดได้หลายอย่างนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็มีรูปตรงนี้อีกนะครับผมนี่เห็นไหมเป็นน้องอลิสบอกเลยว่าตัวนี้นะครับคล้ายๆชุดเนซึโกะมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเออหนังของดาบพิฆาตอสูรนะเออหน้าตามันคล้ายๆกันอยู่นะทุกคนสำหรับอลิสตัวนี้นะครับผมนะเพื่อนๆว่าคล้ายกันไหมก็สามารถคอมเมนต์กันได้เนาะส่วนอลิสที่แจกปีที่แล้วนะครับผมนะก็จะเป็นอลิสตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมเป็นอลิสรถปาร์ตี้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับปีที่แล้วเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูกันแล้วกันนะครับผมนะก็นี่นะครับผมนะจะเป็นน้องอลิสตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะที่แจกเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือแบบเพื่อนๆสามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับผมว่าอลิสตัวที่ จี เอ็ม โพสต์มาเมื่อวานนี้นะครับผมนะจะมีโอกาสแจกฟรีมากน้อยขนาดไหนนะครับผมแล้วก็พี่กาลินเกมเมอร์เนาะเขาก็เลยพูดไว้เนาะว่าจะมาแจกนะครับผมในช่วงตรุษจีนนั่นเองนะครับผมก็เลยคิดว่าเอออาจจะแจกก็ได้นะครับผมเพราะว่า skin ประจำตรุษจีนนี้นะครับผมนะยังไม่มี skin ที่แบบเป็น skin ใหม่เลยนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วที่แจกมาล่าสุดเนี่ยทุกคนไอสยุไอกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยทุกคนมันจะมีฮีโร่ก็เป็นฮีโร่เก่านะครับ skin นะครับผมนะก็เป็น skin ที่แบบไม่ได้เอาเป็น skin ใหม่นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีฝนอั่งเปาอูฟูเนี่ยก็บอกเลยว่าคนที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะน้อยด้วยนะครับโดยโดยเฉพาะผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับเกี่ยวกับเออฝนอั่งเปาอูฟูตรงนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าจะมี skin ใหม่เข้ามาก็คือเป็น skin ของไอริแล้วก็ skin ของลาวิลนะครับผมแล้วก็มีฮีโร่ใหม่แล้วก็มี skin คู่รักเข้ามาใหม่นะครับก็คือยีน่าแล้วก็มุหลาดนั่นเองนะครับก็คือไม่ได้แจกฟรีเลยนะครับที่แจกฟรีจะเป็น skin แบบเก่าๆนะครับฮีโร่ที่แบบเคยมีมาแล้ว skin ที่เคยมีมาแล้วแต่ว่า skin ประจำตรุษจีนเนี่ยทุกคนเออมันยังไม่มีนะครับแล้วประจวบเหมาะกับว่าเมื่อวานนะครับที่ จี เอ็ม โพสต์มาเนาะช่วงนี้มันก็ยังไม่ได้ห่างมากนะครับกับตรุษจีนนั่นเองนะครับผมนะก็สามารถที่จะเป็นไปได้เนาะที่ จี เอ็ม นะครับผมอาจจะมาแจกฟรีนะครับเพราะว่าเซิร์ฟต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นไต้หวันจีนอะไรเงี้ยคือเขาแจกฟรีกันไปหมดแล้วนะครับแต่จริงๆฮีโร่ใหม่เซิร์ฟต่างประเทศเขาก็แจกฟรีให้คนแต่ว่าไทยก็ซื้อนะครับแต่ว่าก็ซื้อในราคาที่ถูกอันนี้ก็ยัง พอยอมรับได้นั่นเองนะครับแต่ว่าอลิสตัวเนี้ยทุกคนเอออยากให้แจกฟรีนั่นเองนะครับผมแต่เกิดสมมติว่ามันไม่แจกฟรีจริงๆเนาะก็ขอขายนะครับผมนะแต่ขายแค่แบบสิบเก้าคูปองสามสิบเก้าคูปองหรือเก้าสิบเก้าคูปองประมาณนี้ทุกคนเออทุกคนจะได้สามารถที่แบบจะซื้อจับจองกันได้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อกันอะไรเงี้ยเกิดสมมติว่ามันแบบไม่ได้แพงมากเงี้ยผมก็สามารถที่จะแจกให้กับท่านผู้ชมได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์เนาะแต่จริงๆผมคิดว่าน่าจะแจกฟรีนะทุกคนแต่ถ้าเกิดมันผิดยังไงต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็อิงหลายๆอย่างนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเพจของเซิร์ฟต่างประเทศนั่นเองนะครับผมนะหรือว่า กิจกรรมปีที่แล้วนะครับผมนะเขาก็มีการแจกอลิสเหมือนกันนะครับผมแล้วก็พูดถึงพี่การินเกมเมอร์เขาก็เคยบอกไว้ด้วยเนาะแต่อันนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนั่นเองนะครับผมนะเป็นการวิเคราะห์ซะมากกว่าเนาะแต่เกิดขายจริงถ้าเกิดไม่แพงมากเต็มตัวแจกแน่นอนนะครับสำหรับช่องผมนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับสำหรับตอนนี้เนาะก่อนที่จะจากกันไปนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงนะครับผมนะจะแจกฟรีกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าบางคนที่แบบแจกฟรีเพื่อนๆคิดว่าจะแจกฟรีไหมหรือ เพื่อนๆคิดว่าจะไม่แจกฟรีไงสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะไปกันจริงนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่าเนาะว่า ทีมไหนนะครับตอนนี้เนาะที่เป็นทีมที่นำอยู่นะครับโอเคนะครับผมนะทีมที่กลับมานำตอนนี้นะครับผมนะก็คือทีมคนมีคู่นั่นเองนะครับซึ่งนำไปค่อนข้างที่จะไกลอยู่พอสมควรนะครับผมนะทีมคนโสดอยู่ที่สามล้านหกนั่นเองนะครับส่วนทีมคนมีคู่อยู่ที่สามล้านแปดเลยนะครับห่างกันเกือบ สองแสน คะแนนเลยนะครับผมนะสำหรับตอนนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่ทีมคนโสดตอนนี้นะครับต้องเร่งฮึดแล้วนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมนะครับจะหมดในวันที่ยี่สิบนี้แล้วนะครับผมนะก็คือก็คืออีกแค่สองวันเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดสมมติว่าพลาดแล้วก็พลาดเลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตอนนี้เนาะใครจากได้ skin legend ต้องรีบเล่นแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็มาพูดถึงกิจกรรมน้องอลิสนั่นเองนะครับว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ขนาดไหนเนาะเกิดข้อมูลที่ผมพูดวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I find.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็มีระบบเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นระบบ
Member
เนาะก็จะมีราคาอยู่ด้วยกันสองราคานะครับผมก็คือหนึ่งนะครับผมนะราคาสามสิบห้าบาทนะครับผมเราจะได้สิทธิพิเศษก็คือมีป้ายสนับสนุนนะครับผมแล้วก็อีโมจิเนาะแล้วก็ได้เล่นเกมกับผมในไลฟ์สดด้วยนะครับผมส่วนระยะเวลาการเติบโตของป้ายสนับสนุนนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะยิ่ง คุณอยู่นานก็ยิ่งแบบไปแรงสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะเป็นระบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผมนะสิทธิพิเศษจะเหมือนอันแรกเลยนะครับผมนะเล่นเกมกับผมด้วยและที่สำคัญนะครับยังเข้าถึงโพสต์ที่ผมโพสต์ไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมโอเคใครอยากเป็นส่วนหนึ่งก็อย่าลืมมาสมัครกันนะครับผมไว้เจอกัน